ชีวิตหรู ตอง กวินทร์ บินเฝ้าเสาที่เบลเยียมรับจุกๆ 15 ล้าน เว็บไซต์รายงานราคากลางนักฟุตบอลทั่วโลกรายงานตัวเลขการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ของตอง กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ นายทวารทีมชาติไทยจาก SCG เมืองทองไปอยู่กับโอเลสยูเวนในดิวิชั่น 2 เบลเยียมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยกวินมีมูลค่าอยู่ที่ 400,000 ยูโรหรือประมาณ 15 ล้านบาทนั้น โอเลสลูเวนซึ่งมีคิงพาวเวอร์เป็นเจ้าของจ่ายให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่ 1.25 ล้านยูโรหรือประมาณ 46.5 ล้านบาท มีสัญญา 5 ปีนับตั้งแต่ 10 มกราคม 2018 ถึง 13 มิถุนายน 2023 การบินสู่ยุโรปในครั้งนี้ของเจ้าตอง กวินทร์ เขาได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลกับ OS ลูเวนสูงถึง 1 ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว ซึ่งมีมูลค่ากว่า 3 เท่าที่เขาจะได้รับเมืองทองที่ราว 300,000 บาทต่อเดือน โดยสามารถแบ่งเป็นรายละเอียดค่าเหนื่อยของตอง กวินทร์ รับกับ OS ลูเวนที่มีสัญญายาวถึง 2023 ได้ดังนี้ 24 ล้านบาทรวมระยะเวลาสัญญาที่เหลือถึงปี 2023 12 ล้านบาทต่อปี 1 ล้านบาทต่อเดือน 33,333 บาทต่อวัน 1,389 บาทต่อชั่วโมง